การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา สถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนภูมิภาค ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียน Borwitthayabangrakam สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง
โรงเรียน Borwitthayabangrakam ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ลักษณะชุมชน เป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท โดยอยู่ในเขตพื้นที่บริการของหมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ สิบห้า ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเรืองคำดี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Borwitthayabangrakam โดยมีนายสุพรเทพเรนุมาน และนางสาวอาทิตยาถาวร ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน เปิดสอนหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบแปด คน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปช้างกินใบไผ่ อัตลักษณ์ของโรงเรียน แต่งกายสะอาด สื่อสารสองภาษา เอกลักษณ์ของโรงเรียน จัดการเรียนรู้สองภาษา พัฒนาคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยี ด้านที่หนึ่ง คุณภาพเด็ก พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กมีน้ำหนักและส่วนสูง เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข เด็กมีกล้ามเนื้อใหญ่แข็งแรง สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว เด็กมีกล้ามเนื้อเล็กแข็งแรง สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว เด็กมีสุขภาพแข็งแรง และรู้จักเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย เด็กมีสุขนิสัยที่ดี รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ เด็กมีความสุข ร่าเริง สนุกสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใส เด็กชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหวและการออกกำลังกาย เด็กรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เด็กมีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก เด็กแสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัย เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี พัฒนาการด้านสังคม เด็กสามารถช่วยเหลือตนเอง เด็กมีวินัยในตนเองและรับผิดชอบตนเอง เด็กรับรู้และสร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อมรอบตัว เด็กเข้าใจและยอมรับความเหมือน ความแตกต่างระหว่างบุคคล เด็กสามารถระวังภัยจากคนแปลกหน้าได้ เด็กสามารถดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ เด็กมีสัมมาคารวะต่อครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น เด็กรักวัฒนธรรมและความเป็นไทย เด็กอยู่ร่วมกับครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข เด็กปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กใช้ภาษาสื่อสาร สนทนาโต้ตอบ และเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ เด็กอ่าน เขียนภาพและสัญลักษณ์ สังเกต จำแนก และเปรียบเทียบ เด็กมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เด็กมีความสามารถในการคิด แก้ปัญหา ตัดสินใจ เด็กมีจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ เหมาะสมกับวัย ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย นำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตร สอดคล้องกับเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา นำหลักสูตรของสถานศึกษา ไปออกแบบจัดประสบการณ์อย่างเป็นขั้นตอนตามที่กำหนด บรรลุผลตามจุดหมาย จัดทำแผนและดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตร สรุปผลการนิเทศ กำกับ ติดตาม และการประเมินผล นำผลมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กรายบุคคลและภาพรวม รวมทั้งผลสรุปความคิดเห็นของผู้ปกครอง ชุมชน มาจัดโครงการหรือกิจกรรมเสริมหลักสูตร ได้เหมาะสม ทุกโครงการหรือกิจกรรมเสริมหลักสูตร กำหนดวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด และแนวทางการจัดที่ชัดเจน รูปแบบการจัดกิจกรรมมีความหลากหลาย น่าสนใจ เด็กทุกคนได้แสดงออกทุกด้านอย่างมีความสุข โครงการหรือกิจกรรมเสริมหลักสูตร ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น การพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ รับฟังและวิเคราะห์ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของครู เด็ก รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับความต้องการใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ ออกแบบ วางแผน ดำเนินการจัดหา และผลิตสื่อที่มีคุณภาพอย่างหลากหลาย จัดแหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ ตอบสนองความสนใจและความต้องการของเด็กส่งเสริมสนับสนุนครูให้ใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อม ทั้งที่มีในสถานศึกษา ท้องถิ่น และชุมชน ประชาสัมพันธ์ จัดแหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ ตอบสนองความสนใจ และความต้องการของเด็ก การจัดระบบการประเมินพัฒนาการของเด็ก พัฒนาแนวทาง หรือกระบวนการประเมินพัฒนาการเด็ก ได้ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้อง และครบถ้วนสมบูรณ์ มีระเบียบการประเมินพัฒนาการเด็กที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่น สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผล ที่มีคุณภาพหลากหลายรูปแบบ และมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเด็กอย่างเป็นระบบ จัดทำเอกสารประกอบการประเมินพัฒนาการเด็กทุกคน และสรุปรายงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชา หน่วยงานต้นสังกัด และผู้เกี่ยวข้อง นำผลไปใช้พัฒนาการบริหาร และการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การจัดประสบการณ์ของครู ด้านที่สาม กระบวนการบริหารและการจัดการศึกษา ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา เปิดช่องทางในการรับทราบข้อมูลที่หลากหลาย ทำให้สามารถนำข้อมูลเหล่านั้น มาพัฒนานักเรียนได้สอดคล้องกับความต้องการ รวมถึงจัดหลักสูตรและการเรียนการสอน เป็นที่ต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง รางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย รางวัลรูปแบบการบริหารจัดการ โดยใช้ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเป็นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับดีเลิศ ผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ระดับภูมิภาค กิจกรรม Best Practice ระดับดีเยี่ยม รางวัลการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ผู้บริหารมีคุณธรรม จริยธรรม และอุทิศตนในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างได้ ผู้บริหารจัดการศึกษา โดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพเด็กทุกคน ทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน จนเป็นที่ยอมรับ ผู้บริหารสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง การพัฒนาองค์กร สถานศึกษามีระบบพัฒนาองค์กร และจัดทำแผนเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และนำไปสู่ความเป็นเลิศอย่างมีประสิทธิผล สถานศึกษาพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพสถานศึกษาส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม เพื่อพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษาและเด็ก สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมร่มรื่น สวยงาม อาคารและสถานที่ทุกแห่งมีความปลอดภัย สถานศึกษามีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง มีปริมาณเพียงพอพร้อมใช้สถานศึกษาส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ระหว่างเด็กกับเด็ก ครูกับเด็ก ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา สถานศึกษาดำเนินการจัดหาเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กและเพื่อบริหารและการจัดการได้ตามแผนงานหรือโครงการที่กำหนด สถานศึกษากำหนดแนวทางให้ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กและเพื่อการบริหารและการจัดการตามแผนงานหรือโครงการที่กำหนด สถานศึกษากำกับติดตามประเมินผลการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กและเพื่อการบริหารและการจัดการสถานศึกษามีระบบการดูแลบำรุงรักษาเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาจัดระบบการประกันคุณภาพภายในที่ส่งผลต่อคุณภาพเด็กโดยรวมอย่างมีรูปธรรมมีรูปแบบเฉพาะที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมืออย่างเข้มแข็งในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนท้องถิ่นและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความมั่นใจต่อระบบการบริหาร ระบบข้อมูลและสารสนเทศ ระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานของสถานศึกษาจัดได้ครอบคลุม ครบถ้วน มีประสิทธิภาพในการสืบค้นเพื่อการใช้งาน ข้อมูลและสารสนเทศจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบ ทันสมัย ทันต่อการให้บริการ มีการพัฒนาและตรวจสอบระบบให้ใช้การได้ตลอดเวลา ข้อมูลและสารสนเทศถูกนำไปใช้ในการบริหาร และการจัดการตามภาระงานของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่สี่ การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ครูวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคลทุกคน สรุปและรายงานผลการวิเคราะห์อย่างครบถ้วน สมบูรณ์ ครูออกแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และสอดคล้องบริบทสถานศึกษา ครูจัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามที่ออกแบบไว้อย่างเหมาะสมกับวัย การจัดประสบการณ์ และการจัดการชั้นเรียน ครูจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ บูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย โดยให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า สอดคล้องกับการทำงานของสมองครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างหลากหลาย และเหมาะสม ครูจัดประสบการณ์ให้เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมแบบร่วมมือ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับพัฒนาการของเด็กทั้งสี่ด้าน อย่างหลากหลายและเหมาะสมกับช่วงวัยและอายุ ครูจัดบรรยากาศในห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีของเด็กกับผู้อื่น การประเมินพัฒนาการของเด็กในชั้นเรียน ครูประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับพัฒนาการของเด็กที่ต้องการวัด ครูวิเคราะห์ข้อมูล และบันทึกข้อมูลพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ครูนำข้อมูลจากผลการประเมินมาปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาเด็กครบทั้งสี่ด้านอย่างต่อเนื่อง การนำผลประเมินพัฒนาการไปใช้ ครูนำผลการประเมินพัฒนาการของเด็กใช้ประโยชน์ในการวางแผนจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กครบทุกด้าน เด็กได้รับการปรับปรุงวิธีการเรียนรู้จากผลการประเมินพัฒนาการได้เหมาะสมกับศักยภาพของตนเอง ครูรายงานผลประเมินพัฒนาการและความก้าวหน้าของเด็กให้ผู้ปกครองทราบ ครูและผู้ปกครองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พร้อมนำมาปรับปรุงพัฒนาเด็กอย่างสม่ำเสมอ